วันนี้เรามานำเสนอเรื่องของ
รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น
วันนี้เป็น EP ที่ 149 เรียนในภาษาญี่ปุ่นครับ
วิธีเรียกเด็กและนักเรียนครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้ก็มาในรูปแบบของคลิปแห้งอีกครั้งแล้วนะครับ ช่วงเดือนนี้มีธุระวันพฤหัสเป็นประจำ พฤหัสนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แต่เราก็มาในรูปแบบของคลิปแห้งอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาพูดถึงศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นวิธีเรียกเด็กและก็นักเรียนนะครับ ของไทยเราก็นักเรียนอนุบาลก็เรียกนักเรียน นักเรียนชั้นประถม ชั้นมัธยมก็เรียกนักเรียน แต่พอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยก็เรียกว่านักศึกษานะครับ ไม่เรียกว่านักเรียน แต่ของญี่ปุ่นกลับกัน อนุบาลเรียกอย่างหนึ่ง แต่พอชั้นประถมมัธยมก็เรียกอีกอย่างหนึ่ง มหาวิทยาลัยก็เรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันต่างกันยังไง เราไปดูกัน มีสรุปให้ด้วยนะครับ กันที่ทารกในครรภ์ก่อนเลยนะครับ ยังอุ้มท้องอยู่ ยังอยู่ในท้อง ยังไม่ออกมาดู ลืมตาดูโลก เราก็มีชื่อเรียกแล้วนะครับ ชื่อว่าไทจินะครับ ไทจิ แปลว่าทารกในครรภ์หรือตัวอ่อนในท้องนะครับ อันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ไทจิ อันนี้ก็เรียกกันตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะครับ ของเราก็ได้แต่เรียกว่าเด็กในท้อง ทารกในครรภ์นะครับ ไม่มีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ อันนี้มาดูหลังจากคลอดออกมาแล้ว เราจะเรียกว่าอะไรนะครับ หลังจากคลอดออกมาแล้วเราจะเรียกว่า นิวจินะครับ นิวจิ นิวก็แปลว่า นมนะครับ จิก็แปลว่าเด็ก นิวจิก็แปลว่าเด็กที่ยังต้องการนมนะครับ เด็กที่ยังต้องกินนม ก็ภาษาไทยเราก็คงเรียกว่าทารกหรือเด็กแรกเกิดนะครับ ก็จะประมาณตั้งแต่0ขวบกันเลย เราเรียกว่านิวจินะครับ แล้วพอคราวนี้ ถึงอายุนะครับ ที่พอจะรู้เรื่องบ้างแล้วนะครับเราก็เรียกว่าโยจินะครับโยจิแปลว่าเด็กเล็กนะครับจะอายุประมาณ 1-5 ขวบเราก็จะเรียกว่าโยจินะครับก็คือยังเป็นเด็กที่ คำว่าโยนี่ก็มาจากคำว่าโอซานาโอซานายังไร้เดียงสา นะครับโยจิก็คือเด็กเล็กๆที่ยังไร้เดียงสาอยู่ นะครับ พออายุ ถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียนแล้ว นะครับพอเข้าโรงเรียนก่อนอื่นก็จะเป็นนักเรียนอนุบาล โรงเรียนอนุบาล เราเรียกว่า โยจิเอ็นจินะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเอ็นจินะครับเอ็นจิ นะครับเอ็นก็มาจากคำว่า โย โทษครับ มาจากคำว่าโยจิเอ็นเองครับโยจิเอ็นก็แปลว่าโรงเรียนอนุบาลแต่สำหรับญี่ปุ่นเนี่ย ระดับอนุบาลเนี่ยเขาไม่เรียกว่าโรงเรียนครับเขาเรียกเอ็นแปลว่าสวนนะครับเหมือนกับสวนเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ายังไม่ต้องเรียนอย่างจริงๆจังๆเราก็เลยเรียกว่าโยจิเอ็นนะครับแล้วก็เอาตัว N ที่แปลว่าสวนเนี่ยนะครับ มาบวกกับคำว่าจิที่แปลว่าเด็กก็แปลว่า เอ็นจิก็แปลว่านักเรียนอนุบาล ครับนักเรียนอนุบาล ก็อันนี้ก็เป็นระดับอนุบาลเราจะเรียกว่า เอ็นจินะครับ เอ็นจิ แล้วพอเข้า ประถม พอเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับนักเรียนประถมเราจะเรียกว่า จิโด จิโดจิโดก็แปลว่าเด็กนั่นนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นภาษากฎหมายเลย ว่า ให้เรียก นักเรียนในระดับชั้นประถมว่าจิโด แต่ว่าคนทั่วๆไป เราก็ไม่เรียกจิโดนะครับเราจะเรียกว่าโชกักเซโชกักเซ แปลว่านักเรียนชั้นประถม นะครับเราจะเรียกด้วยตัวนี้นะครับโชกักเซ แปลว่านักเรียนประถมส่วนใหญ่จะเรียกอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าตามภาษากฎหมาย เราจะเรียกว่า จิโด นะครับจิโด อันนี้ก็ถ้า ใน ถ้าใครดูพวกข่าวอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็มักจะเรียกว่า จิโดหรือไม่ก็โชกักเซ ก็ตามศัพท์ของ ที่รู้ๆกันอยู่นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปเนี่ยนะครับจะเรียกอันนี้ก็คือตั้งมัธยมทั้งหมดเลย ของญี่ปุ่นมักจะแบ่งเป็นมัธยมต้น จูกักเซนักเรียนชั้นมัธยมต้นจูกักเซนักเรียนชั้นมัธยมปลายโคโคเซ แต่ว่าทั้งหมดรวมเรียกว่าเซโตะนะครับเซโตะเซโตะก็แปลว่านักเรียนนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดหนึ่ง เกี่ยวกับนักเรียนชั้นมัธยมเนี่ยครับเราจะรวมเรียกว่าเซโตะนะครับเซโตะ ซึ่งแต่ว่าก็ถ้าคนทั่วๆไปเราก็จะเรียกว่าจูกักเซ โคโคเซนะครับก็จะแบ่งไปเลยแต่ถ้าใช้คำว่าเซโตะเนี่ยนะครับก็จะรวมถึงมัธยมต้นถึงปลายเราจะเรียกรวมกันว่าเซโตะนะครับเซ แต่มีคนสงสัยไหมครับว่า นักเรียนชั้นมัธยมต้นทำไมเราเรียกจูกักเซ ทำไมนักเรียนชั้นมัธยมปลายเราไม่เรียกว่าโคกักเซ ใช่ไหมครับทำไมไม่เรียกโคกักเซเรียกจูกักเซ แต่พอเป็นมัธยมปลายเราเรียกว่าโคโคเซนะครับมาดูอันนี้เลยครับ โรงเรียนมัธยมต้นนะครับเราเรียกว่าจูกักโค จูกักโคนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมต้นหรือที่เรียกว่าจูกักโคโนกักเซทำไมตรงนี้เป็นกักเซไม่เป็นเซโตะก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าเป็นเซโตะก็ได้นะครับแล้วก็ย่อนะครับเหลือเซตัวเดียวก็คือจูกักเซนะครับแต่ มัธยมเนี่ยโทษ มัธยมเนี่ยนะครับเราไม่เรียกว่าโคกักโคนะครับเราเรียกว่าโคโต กักโค นะครับ จูนี่ก็คือโรงเรียนชั้นกลางกลาง intermediate เนี่ยนะครับแต่โคเนี่ยเราเรียก โรงเรียนชั้นสูงโรงเรียนระดับสูง ชื่อเต็มของมันคือโคโตกักโค ก็คล้ายๆกับบ้านเราสมัยก่อนนะครับก็คืออันนี้คือสูงสุดแล้วมหาวิทยาลัยเพิ่งจะมามีทีหลังนะครับสมัยก่อนก็คือจบมัธยมปลาย หรือเนี่ยเรียกว่าการศึกษาระดับสูงก็คือจบแล้วนะครับ โคโตกะโคก็คือโรงเรียนระดับสูง แล้ว การย่อคำว่าโรงเรียนระดับสูงเนี่ยนะครับเราก็ไม่เรียกว่าโคโตเซ นะครับแต่เราเรียกว่า โคโค นะครับเอาโคตัวนี้กับโคตัวเนี้ยมาสองตัวมาติดกันแล้วก็ย่อว่าโคโคเนี่ย โคโคเนี่ยหมายถึง โคโตกะโค นะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนกักเซหรือว่าเซโตะของโคโตกะโคจึงเรียกว่า โคโคเซ โคโคเซ นะครับอันนี้คือที่มาครับ และคราวนี้พอเป็นนักศึกษา ก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับเราถึงจะเรียกว่ากักเซ กักเซที่เราคิดว่าคือนักเรียนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าตามกฎหมายใช้เรียกนักศึกษาครับ แต่ว่าถ้าเราใช้คำว่ากักเซเนี่ยนะครับมันก็จะครอบคลุมไปหมดเลยตั้งแต่นักเรียนนักศึกษา แต่ไม่รวมเด็กอนุบาลนะครับเด็กอนุบาลเราเรียกว่า NG นะครับยังไม่ถือว่าเป็นโรงเรียน ก็แต่ถ้าเป็นระดับโรงเรียนแล้วก็คือประถมมัธยมต้นมัธยมปลายรวมทั้งมหาวิทยาลัย เราสามารถเรียกครอบคลุมว่ากักเซ หมดเลยนะครับกักเซก็คือเป็นชื่อที่ใช้เรียกทั่วไปนั่นเองแต่ถ้า จะเรียกตามกฎหมายเรียกอย่างเป็นทางการเนี่ยครับก็อย่างที่บอกไปแล้วถ้าชั้น อนุบาลเรียก NG ชั้นประถมเรียกจีโดชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายเรียกเซโตะแล้วระดับนักศึกษามหาวิทยาลัยเราเรียกว่าเซ นะครับซึ่งอันนี้เราจะรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไดกักเซ อันนี้ชื่อ เรียกกักเซเฉยๆก็ได้ กักเซก็หมายถึงนักศึกษาแต่ว่าหลายครั้งมันจะแปลว่านักเรียนด้วยแต่ถ้าพูดว่าไดกักเซเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีความหมายถึง นักศึกษามหาวิทยาลัย แต่ญี่ปุ่นนอกจากมหาวิทยาลัยแล้วมันยังจะมี วิทยาลัย ที่เรียนถึงระดับอนุปริญญานะครับ เมืองไทยก็เคยมีเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีแล้วมั้งน้อยลงไปมากนะครับโรงเรียนที่มีถึงวิทยาลัยที่มีถึงระดับอนุปริญญาเรียกว่าคันไดนะครับ ตัวเต็มของมันคือคังคิไดงากุนะครับคังคิไดงากุ ก็คือมหาวิทยาลัย ระยะสั้นนะครับมันใช้เวลา แล้วเรียกสั้นๆว่าทันได แล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยอนุปริญญาเราเรียกว่าทันไดเซ ครับทันไดเซ ถ้าเป็นระดับบัณฑิตวิทยาลัยหรือปริญญาโทปริญญาเอก เราจะเรียกว่าไดงะคุอินนี่ก็คือเป็นบัณฑิตวิทยาลัยแล้วนักศึกษาของบัณฑิตวิทยาลัยก็เรียกว่าไดงะคุอินเซ นะครับแล้วก็ยังมีโรงเรียนอีกประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าโคโตเซมมงกะโค โคโต เซมมงกะโกก็คือโรงเรียนอาชีวะที่เป็นระดับ สูงนะครับ แต่ว่าโคเซนเนี่ยมันจะเป็นระบบ ที่เรียกว่าใหม่เลยก็คือสามารถที่จะเรียน พร้อมกันไปเลยก็คือโคเซนเนี่ยเราจะ จบ มัธยมต้นสามารถไปเข้าโคเซนแล้วก็สามารถเรียนจนได้เรื่องอนุปริญญาได้เลยนะครับ4ปีนะครับแล้ว ก็สามารถถ้าจะเอาวุฒิของโคเซนเนี่ยนะครับไปต่อมหาวิทยาลัยอีกแค่2ปี ก็คือเรียนเหมือนกับ ปกติเลยแต่ว่าเป็นโคเซนเราจะมีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะด้านวิศวกรรมเนี่ยนะครับถ้าเรียนโคเซนเนี่ยถือว่ามีความรู้ในภาคปฏิบัติ ดีกว่า คนที่เรียนมาทางมัธยมปลายปกติแล้วเข้ามหาวิทยาลัยซะอีกนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบโคเซนโคเซนนี่จะเรียกว่า ถ้าเรียกว่าปวชกับปวสมารวมกัน ก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าของเขาวุฒิเนี่ยนะครับวุฒิโคเซนนี่น่าจะมีเกรดหรือมีคุณค่า มากกว่านะครับ แล้วถ้าเป็นนักศึกษาของโคเซนเราก็เรียกว่าโคเซนเซ นะครับแล้วก็ยังมีโรงเรียนอาชีวะทั่วไปอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเซมงโค สังเกตว่า ของโคเซนเนี่ยเราชื่อเต็มมันคือโคโตเซมงโคนะครับ แต่ว่า ของ ที่ โรงเรียนอาชีวะทั่วไปเราเรียกว่าเซมงกะโคแต่เซมงกะโคนี่จะมี2แบบนะครับแบบหนึ่งก็คือจบ มัธยมต้นแล้วเข้าเรียนกับเซมงกะโคที่จบมัธยมปลายแล้วค่อยเข้าไปเรียนนะครับก็อย่างไรก็ตามเซมงกะโคเราก็เรียกเซมงกะโคเซ ซึ่งก็จะเรียกว่ากักเซทั้งหมดเนี่ยเรียกกักเซหมดเลย นะครับก็คือคนที่เรียนรู้เพื่อที่จะไปทำงานแล้วล่ะ ครับ ก็สรุปให้ดูเลยนะครับมันฟังแล้วอาจจะวุ่นวายนะครับก็คือคนที่มีอายุนะครับก็คือเกิดใหม่ๆ นะครับเมื่อสักครู่นี้มีถึงทารกในครรภ์อันนี้เราเอาออกนะครับเอาแค่ทารกเกิดใหม่ๆเราเรียกว่านิวจินะครับใคร จำวิธีอ่านไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดู นะครับแล้วก็ถ้าเข้า ถ้ายัง เป็นเนอร์เซอรี่นะครับเนอร์เซอรี่เราเรียกว่าโฮยิคเวนโฮยิคเวนหรือว่าที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับก็ยังตั้งแต่อายุ1ขวบจนถึงก่อนเข้า หรือเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จนกระทั่ง เข้าอนุบาลถ้าอยู่ที่บ้านเราก็ยังเรียกว่าโยจิอยู่ครับถือว่าเป็นเด็กเล็กก็จนถึงประมาณ5ขวบนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเข้าอนุบาลแล้วเนี่ยนะครับในสถานะของเด็กอนุบาลเราจะเรียกว่า NG นะครับ NG นะครับหรือ โยจิ NG นะครับ แล้วพอเข้าชั้นประถมเราก็เรียกว่าโชกัก ไม่ใช่โชกักเซเป็นชื่อเรียกทั่วไปหรือเรียกตามกฎหมายเราจะเรียกว่าจิโด จิโดถ้าชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายเรียกว่าเซโตนะครับแต่ถ้าเป็นเรียกทั่วไปเราก็จะเรียกว่ามัธยมต้นเราเรียกว่าจูกักเซ โคโคเซนะครับซึ่ง ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับโรงเรียนมัธยมต้นกับโรงเรียนมัธยม ปลายมักจะเป็นคนละโรงเรียน นะครับเพราะฉะนั้นชื่อโรงเรียนจะมีบอกเลย ว่าชื่ออะไรอะไรจูกักโคอะไรอะไรโคโตโค มีบอก ชัดเจนเลยว่าเป็นโรงเรียนชั้นมัธยมหรือมัธยมปลายของเรามักจะไม่ระบุเพราะว่าเรามักจะมีทั้งต้นกับปลายต่อเนื่องกันหรือบางที่ก็มีทั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมต้นเพราะฉะนั้นชื่อโรงเรียนเราจะไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียน ระดับไหนแต่ของญี่ปุ่นจะชัดเจนเลยว่าถ้าเป็นโรงเรียนประถมก็โชกักโก นะครับแล้วถ้าอายุ18ปีขึ้นไปแล้วนะครับก็ สามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยระยะสั้นหรือบัณฑิตวิทยาลัยเราก็เรียกว่าเซ นะครับ หรือจบมัธยมต้นเราไปเข้าโคโตเซมงโคนะครับโคโตเซมงโคหรือโคเซน เราก็เรียกว่ากักเซนะครับหรืออายุ18จบมัธยมปลายแล้วไปเข้าโรงเรียนที่สอนวิชาชีพเราเรียกว่าเซมมง นะครับหรืออาจจะเรียกว่าเซนชูกักโคก็ได้นะครับ ก็อันนี้เราก็เรียกว่ากักเซหมดหรือว่าถ้าเรียกโดยรวมๆเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมหาวิทยาลัยเราเรียกว่าเซหมดเลย นะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับเราจะเรียกชั้นประถมถึงมัธยมปลายว่านักเรียน แต่พอเข้าถึงระดับ มหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนที่ รับหลังจากที่จบมหาวิทยาลัยแล้วเราก็จะเรียกว่านักศึกษา นะครับนักศึกษาแต่โคเซนนี่ก็อาจจะ เกรโซนหน่อยๆเพราะว่าถ้าช่วงที่เรียนปวช นะครับเราก็อาจจะเรียกว่านักเรียนแต่พอเป็นปวสเราอาจจะเรียกว่านักศึกษา หรือว่าเราเรียกรวมเรียกนักศึกษาหมดเลยก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคำว่ากักเซเนี่ยนะครับเราก็อาจจะแปลว่า นักเรียนอย่างเดียวไม่ได้มันต้องหมายถึงนักเรียนและนักศึกษา นะครับเวลาแปลนิยายเนี่ยผมต้องระวังพอเจอคำว่ากักเซผมก็จะดูว่ามันเป็นนักเรียนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าถ้าบรรยายภาพว่า เช้าเช้าที่สถานีรถไฟเห็นคนที่คาดว่าน่าจะเป็นนักเรียนกักเซเนี่ยนะครับเดินผ่านไปผ่านมากรณีนั้นก็ต้องแปลว่านักเรียนและนักศึกษา นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นนักเรียนหรือนักศึกษานะครับก็ต้องแปล รวมแต่ถ้าเรารู้เลยว่า ถ้าเรื่องมันระบุว่านักเรียนคนนั้นหรือว่านักศึกษาคนนั้นเป็นระดับอะไรเราก็สามารถแปลได้ว่าเป็นนักเรียนหรือนักศึกษานะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการแปล คำว่านักเรียนหรือการเรียกชื่อเด็ก เรียกชื่อนักเรียนในสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยครับเขาเรียกกันอย่างนี้นี่เอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับค่อนข้างใช้เวลามากเกินไปกว่าคลิปแห้งทุกครั้งเลยนะครับก็ชอบอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ทำกันได้นานๆนะครับก็สำหรับวันนี้ ครับก็ใครมี request อะไรก็อย่าลืมไป เขียนลงใน คอมเมนต์นะครับหรือไม่ก็ ส่งมา ที่ Facebook รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดี